มีรายงานข่าวด่วนแล้วก็เป็นข่าวดีเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดแม่ของน้องจีน่านั้นได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวเนชั่นทีวีนะครับที่ลงไปเกาะติดภารกิจค้นหาน้องจีน่าเด็กหญิงวัย1 ขวบกับอีก11 เดือน ว่าเจอตัวน้องแล้วนะครับและน้องปลอดภัยนะครับ ทีมข่าวของเนชั่นที่ขึ้นไปเกาะติดอยู่บนเขาซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหรือว่าหมู่บ้านของชาวบ้านไปสักประมาณ2 กิโลเมตรนะครับในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยชาวบ้านเขาจะทำเป็นลักษณะของไร่ข้าวโพด แล้ว แม่ของน้องจีน่าก็มาบอกกับนักข่าวเองนะครับว่าเจอแล้วและที่สำคัญน้องปลอดภัยนะครับตอนนี้ได้ประสานให้รถโรงพยาบาลนะครับซึ่งสแตนบายรออยู่แล้วเนี่ย เตรียมตัวเลยนะครับทันทีที่ลำเลียงน้องลงมาจากพื้นที่ป่าหลังเขาเนี่ยนะครับ ในระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรก็คงจะต้องรีบพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับถ้าข่าวนี้เป็นความจริงซึ่งดูจากรายงานข่าวที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการยืนยันแล้วนะครับเพราะว่านักข่าวเนี่ยบอกว่าแม่เป็นคนบอกเองว่าน้องปลอดภัย แต่รายละเอียดเนี่ยยังให้มากไม่ได้เพราะแม่เองก็ต้องรีบเข้าไปดูแลลูกนะครับคุณผู้ชมครับประกอบกับแม่เองก็จะมีการพูดเป็นภาษาท้องถิ่นด้วย เป็นภาษาชนเผ่าก็อาจจะทำให้สื่อสารกันไม่ตรงแต่ว่าบางส่วนเนี่ยยืนยันถ้อยคำ ไปแล้วนะครับว่าเจอแล้วและที่สำคัญน้องนั้นปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็น โอ้ข่าวดีของวันนี้เลยคือตั้งแต่ตอนเช้าเราทราบว่าในเสี่ยวเนี่ย บอกว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขามาบอกว่าให้เอาน้องไปสังเวยที่ปากถ้ำบนเขา เราก็โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นไอ้หมอนี่นะทำไม เป็นคนอย่างนี้นะครับและเราก็ยังลุ้นต่อว่าเอาละแม้ว่าจะเข้าสู่วันที่3เมื่อเช้านี้ผมก็ทำคลิปไปว่างั้นก็ขอภาวนาเลยแล้วกันให้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยนะครับ ได้ช่วยน้องด้วยเพราะว่าเข้าสู่วันที่3แล้วนะฮะ เด็กอยู่ในป่าในเขา3 วัน 2 คืนช่วงนี้ฝนตกด้วยแมลงสัตว์อากาศเย็นอากาศหนาวเหน็บเพราะอยู่บนเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ถ้าน้องปลอดภัยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ ก็ต้องใช้คำว่า เป็นเรื่องที่ มันเกือบจะปาฏิหาริย์ นะแต่เอาว่ามันถือว่าเป็นข่าวดีคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นข่าวดีเอานะฮะแม่ยืนยันกับทีมข่าวของเนชั่นที่ไปเกาะติดถึงที่เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ และเช่นเดิมฮะช่วงท้ายผมก็ไม่มีโฆษณานะครับก็โฆษณาสินค้าตัวเองแล้วกันคุณผู้ชมครับไส้อั่วนะครับไส้อั่วจากจังหวัดน่านนะครับทำสดๆจากจังหวัดน่านรับออเดอร์วันละไม่เกิน40ชุดเท่านั้นนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220น้ำหนักครึ่งกิโลนะฮะน้ำหนักครึ่งกิโล นะครับเป็นไส้อั่วที่ผมรับประทานแล้วก็ยอมรับเลยนะครับว่าอร่อยมากปกติเป็นคนเหนือ ก็กินไส้อั่วอยู่แล้วแต่พอมาโดนไส้อั่วเจ้านี้เนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าไหนรู้ไหมฮะก็เป็นแม่ของเพื่อนที่เคยกินไส้อั่วบ้านเขาเนี่ยนะครับ มาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าติดใจก็เลยรู้สึกว่าโหทำอร่อยจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายที่ไหนนะครับไม่ได้ขายไหนไปกิจลักษณะก็เอามาขายผ่านแบรนด์ของ EasyYukhon นะครับชุดละ220มี2แบบนะฮะเผ็ดกับไม่เผ็ดง่ายๆครับคุณผู้ชมถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปตอบรับหรือ ถ้าคุณผู้ชมไปเจอใน YouTube นะไปเจอใน YouTube เนี่ยนะคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาพิมพ์คำว่าสนใจนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานเขาแจ้งเข้าไปว่าคุณผู้ชมสามารถกดเข้ามาในลิงก์ของ Line แอดนะกดเข้ามาในลิงก์ของ Line แอดเพื่อสั่งซื้อในกลุ่ม Line ได้เลยนะครับหรือถ้าใครมีกลุ่ม Line อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งได้เหมือนกันคือผมพยายามทำให้หลายช่องทางเอาว่าคุณผู้ชมสะดวกที่สุดถ้าเจอใน Facebook จะพิมพ์สนใจจะเข้ามาใน Line แอดก็ได้จะ Inbox ก็ได้หรือถ้าเป็น YouTube ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาก่อนก็ได้ถ้าไม่รู้ว่า Line แอดมันอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวทีมงานจะเอาไปแปะให้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงพร้อมกับข่าวด่วนข่าวดีที่เอามารายงานให้รับทราบสวัสดีครับ